เอาละครับทุกคนวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม Seal กันแล้วนะครับเราอยู่ในเกม Seal ของ BOD นะฮะซึ่งเป็นเซิร์ฟที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับเป็นเซิร์ฟนอก ผมลองย้ายมาเล่นดูนะครับ มีคนแนะนำมานะครับก็อาจจะเวลง่ายดีก็เลยเอาสักหน่อยแล้วกันนะครับ ใครที่จะตามมาเล่นก็บอกกันได้นะเผื่อแบบจะเล่นด้วยกันเวลด้วยกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ คงไม่ได้ทำอะไรเยอะก็อาจจะแบบเก็บเลเวลดูว่ามันเวลง่ายหรือเวลยากนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูระบบของเซิร์ฟด้วย ก็นี่มีเหมือนเซิร์ฟไทยเลย ว่า น่าจะเหงาๆหน่อยครับ ใช่ การอัพสกิลเหมือนกันหมด แต่ไม่รู้มีของแจกปะนะ ตีไม่ค่อยโดนเลยครับต้องลงเอจิด้วยแหละ ลงเอจิถ้าเวล มีหน่วงๆนะครับไม่ เหมือนแบบ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ เงียบ โอเค ด้วยความที่มันหน่วงเนี่ยแหละคือมันเป็นของเซิร์ฟนอกไง ถ้ามันเป็นเซิร์ฟไทยมันอาจจะไม่ค่อยหน่วงก็ได้นะครับ อาจจะทำให้การ combo ลำบากมากยิ่งขึ้นนิดนึงสำหรับ เซิร์ฟนี้ เวล6แล้วครับก็ถือว่าเวลไวอยู่นะ ผมว่าเซิร์ฟนี้ก็อาจจะมีคูณมีอะไรช่วยแหละ แต่คนก็เวลสูงกันเยอะแล้วผมจากที่ผมเข้าไปดู เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวไปดูตัวที่ผมเล่นไว้นะครับ อันนี้แค่มาดูว่า newbie มันสามารถมาเวลตรงนี้ได้ โอเค สักครู่ แนวหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในเมือง นี่เลยทุกคน คือตลาด มันใหญ่มากและคนเล่นเยอะมากนะครับ seal บอกเลยครับว่าลองมาเล่นดู เซิร์ฟ BOD นะครับ มันเป็นเซิร์ฟนอกอะ่ะพิมพ์ว่า seal แล้วก็เว้นวรรค BOD ก็เจอแล้วนะครับเซิร์ฟนี้ เป็นไง ของก็ไม่ได้ฟูไปกว่าเซิร์ฟไทยเท่าไหร่นะครับ น่าจะ patch อันนี้น่าจะเร็วกว่าของไทยนิดนึง ไทยอาจจะช้ากว่า ดูสิ อันนี้ชุดทองนะครับ แต่ข้อเสียของที่นี่คือมันเป็นภาษาอังกฤษหมดนะ ก็ ต้องใช้ความเข้าใจจากเซิร์ฟเก่านิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะได้อยู่แหละ เนาะมาลองเล่นกันได้นะครับเผื่อใครเบื่อเซิร์ฟไทย ก๊อกก็มีราคานะครับเนี่ยชิ้นละ 4,400 สามารถเก็บของได้600ชิ้นเหมือนกันนะ เนี่ยเก็บขยะได้600ชิ้นก็คือ patch เหมือนของไทยเลย ผมว่านะ แต่ว่าไอ้ NPC ที่รับของเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ผมหามันไม่เจอว่ะ โยซอนอะไรเนี่ย ลืมไปแล้ว ว่าไอ้เซิร์ฟเนี้ยมันเอาไปไว้ตรงไหนอะเพราะปกติของเซิร์ฟไทยมันจะอยู่โซนนี้ใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยมันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวอะ ผมลืมไปแล้วอะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนรู้หรือว่าเล่นอยู่นะครับก็ คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะ จะได้ไปรับ ก็นี่เลยประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู shop กันบ้างดีกว่าว่า shop เป็นไง shop ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะไม่ค่อยอลังเหมือนของเซิร์ฟไทยไหม ดูเหมือนแบบธรรมดาธรรมดา มีดาบมีมีดอะไรอย่างงี้ด้วย อันนี้คูณ150มี time warp ด้วย time warp 1ถึง100 100ถึง139ใช้ได้นี่คือมันแบ่งโซนกันเลยเนี่ย1ถึง250เลเวล1 instant ก็เหมือนแบบกดทีเดียวปุ๊บไป250เลย ว่ะ โอ้โหมีอย่างนี้ไม่ต้องมานั่งเวลเลยอ่ะ ก็เหมือนเซิร์ฟไทย เซิร์ฟไทยก็มี เซิร์ฟไทยก็มีแบบนี้นะครับแต่ว่ามันจะไปสนุกอะไรวะถ้าเกิดมันไม่ได้เวลเนี่ยมันเป็นเกมเก็บเวลนะเว้ย แต่ก็นั่นแหละครับทุกคนก็ มีประมาณนี้แหละเซิร์ฟ แต่คนเยอะดีนะผมว่า ลองดูปาร์ตี้ไหม ปาร์ตี้ มีปาร์ตี้ครับแต่ว่าคนไม่ค่อยมีเลยอะ ในปาร์ตี้เนี่ย นี่แนวหนึ่งเด้อ เดี๋ยวไปดูแนวสองเผื่อคนเขาไปเวลแนวสองกัน เวลสองมีแกรนซิสนะฮะ ว่ะมันก็ยังมีพอมีคนเวลอยู่นะ เซิร์ฟไทยไม่ค่อยมีพวกเวลน้อยๆไปกันหมดละ ไปเวลสูงๆกันหมด ของก็ประมาณนี้ไม่มีอะไร หลักๆก็ราวๆนี้แหละ แต่คิดว่าน่าจะบวกกันมันกว่าเซิร์ฟไทยนะครับ ถ้าเกิดแบบใครที่จะมาเล่นแล้วลงของอะไรเงี้ย ผมว่าเซิร์ฟนี้น่าจะ work กว่า แต่ระบบการเติมอะไรพวกนี้ผมไม่รู้นะ ยังไม่เคยเติมเลยเซิร์ฟนี้ เพิ่งได้เล่น ได้ไม่เท่าไหร่เองครับ มีอะไรอีกอะ ระบบคลังก็เหมือนกัน เนี่ยของเขาก็ดูแบบบวกธรรมดาธรรมดา หรือว่าผมปิดไว้วะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ก็ไม่ได้ปิดนะ คือของเขาก็ดูบวกไม่ได้แบบเวอร์วังเหมือนของเซิร์ฟไทยอะ เซิร์ฟหรือว่าอันนี้มันเป็นแค่ชุด อันนี้วะ ชุดใส่เล่น น่าจะเป็นชุดใส่เล่นแหละ เวล271น่าจะใช่แล้วครับทุกคน น่าจะเป็นของใส่เล่น หรือไม่ก็ต้องหาของทำเองอะไรอย่างเงี้ย ไหนดูของคนที่เขาบวกฟูๆหน่อยสิ อันนี้บวก XG บวก9ก็ไม่ได้หรูเท่าไหร่นะ นี่เซตวิ่ง ทุกคน ผมว่ามันก็เป็นเซิร์ฟที่น่าเล่น แต่ก็อย่างว่านะครับ เซิร์ฟ มันเป็น patch เดียวกับของ เกาหลี เอ้ย มันเป็น patch ของเกาหลีเลยมั้งอันเนี้ย ใช่ไหม ถ้าใช่ก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะ <laughs> ดูแล้วก็น่าเล่นดีนะ แต่ว่า ถ้ามาเล่นกับเพื่อนอ่ะได้อยู่ แต่ว่าถ้ามาหาเพื่อนเล่นเนี่ย น่าจะยาก เพราะตี้มันไม่ค่อยมี โอเค หลักๆก็ประมาณนี้ครับ เซิร์ฟนี้ BOD เซิร์ฟนอกนะ เซิร์ฟแท้นะ ไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนนะ มีอะไรอีกไหม โอ้โห นี่ผมไม่ได้อัพเลยว่ะ คือผมเล่นไว้นานแล้วแหละ เซิร์ฟเนี้ย เคยเข้ามาเล่นไว้แล้วรอบหนึ่ง คือตอนที่เพวิตยังไม่เปิดเลย มาเล่นไว้ ว่าคิดถึง โอเค หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แหละ ใครจะมาเล่นก็คอมเมนต์ทิ้งไว้หน่อยนะ เผื่อจะมาเล่นด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆ คลิปต่อๆไปจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามรับชมกันนะ บ๊ายบายนะครับทุกคน